สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nadia Channel นะคะในช่วงของ Review วันนี้นะคะเดียมีครีมลดเลือนริ้วรอยนะคะสำหรับสาววัย สามสิบ บวก มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ จะเป็นครีมตัวไหนนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวเจ้า Drunk Elephant นะคะ Epacione Retinol Cream มันก็คือเป็นตัวครีมแบบ retinol นะคะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะว่าเจ้า retinol เนี่ยคืออะไร เดี๋ยววันนี้นะคะเราไปทำความรู้จักเจ้า retinol กันก่อนนะคะว่ามันคืออะไรจริงๆนะคะเจ้า retinol เนี่ยมันก็คือเป็นวิตามิน A ชนิดหนึ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งมันเป็นส่วนประกอบนะคะที่ถูกนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์ดูแลผิวต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกเซรั่มหรือว่าพวกครีมนะคะ เพราะความสามารถที่สุดยอดของมันในการช่วยเร่งสร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังนอกจากนี้นะคะสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเจ้าเรตินอลเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ช่วยในเรื่องของการต่อต้านริ้วรอยค่ะ สามารถช่วยลดการเกิดริ้วรอยนะคะ แล้วก็ช่วยลดความเสียหายนะคะที่เกิดจากแสงแดด ไม่ว่าจะเป็นพวกจุดด่างดำฝ้านะคะ หรือว่ารอยเหี่ยวย่นค่ะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียวค่ะซึ่งจากการศึกษานะคะพบว่าเพียงแค่ใช้เจ้าตัวเรตินอลเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างต่อเนื่องนะคะ ก็จะแสดงให้เห็นผลลัพธ์นะคะ ในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยลงเนี่ยได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะ ซึ่งสามารถเห็นผลลัพธ์ได้อย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นเองค่ะ แต่แต่แต่นะคะ ของดีเนี่ยมักจะมีข้อควรระวังการใช้นั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าเจ้าเรตินอลเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบที่ค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ เป็น Active Cream ที่มันค่อนข้างแรงพอสมควร หากเราใช้มากเกินไปนะคะ มันอาจจะก่อให้เกิดการระคายเคืองทำให้ผิวแห้งได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ยังนะคะเพิ่มความอ่อนไหวของผิวนะคะ ที่มีต่อแสงแดดได้ด้วยนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณทาเรตินอลเข้าไปแล้วเนี่ย เวลาคุณโดนแสงแดดหรือโดน ยู วี เนี่ยมันจะเร่งปฏิกิริยาทำให้ผิวคุณเนี่ยอ่อนไหวแล้วก็บอบบางได้ง่ายต่อแสง ยู วี นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเขามีข้อแนะนำว่าถ้าเกิดคุณจะใช้เจ้าเรตินอลเนี่ยในตอนกลางวันก็ควรที่จะทาพวกสารกันแดดนะคะ หรือครีมกันแดดที่มี เอส พี เอฟ สามารถป้องกันรังสีที่อันตรายจากแสงแดด มันก็จะลดปัญหานี้ลงไปได้นิดนึงค่ะ และถ้าหากนะคะว่าใครเนี่ยเป็นคนที่มีผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็ต้องควรที่จะใช้เจ้าตัวเรตินอลเนี่ยอย่างระมัดระวังเลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าผลิตภัณฑ์เรตินอลต่างๆที่มีอยู่ตามแบรนด์ทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมีส่วนประกอบของเรตินอลเนี่ยมีอยู่ที่ประมาณตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง จนถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะดูฉลากให้ดีนะคะว่าเจ้าเรตินอลที่มันมีส่วนผสมอยู่ในครีมหรือผลิตภัณฑ์ใดๆเนี่ยมันมีขนาดหรือปริมาณเท่าไหร่นะคะ มากเกินไปหรือเปล่าต่อผิวเรา อย่างที่บอกนะคะ คือถ้าเกิดยิ่งเป็นคนที่แบบมีผิวบอบบางอยู่แล้ว หรือว่าเป็นผิวแพ้ง่ายอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็ควรที่จะปรึกษานะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังก่อน เพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าอย่างที่เดียบอกว่าเรตินอลเนี่ยมันก็เป็นครีมที่ค่อนข้างที่จะแบบ active ที่รุนแรงพอสมควรถ้าเกิดใช้ผิดวิธีค่ะ และสำหรับตัวเจ้า Drunk Elephant ที่เดียจะมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเจ้า A Passione Retinol Cream นั่นเองค่ะ ซึ่งมันเป็นครีมที่เขาเขียนว่าเป็น Reboot Plus Smooth ก็คือเป็นการฟื้นฟูผิวนะคะทำให้ผิวเนี่ยเรียบเนียน แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีเจ้า retinol อยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะหลอดประมาณนี้นะคะ ขนาดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะสำหรับแบรนด์ Drunk Elephant นะคะ เป็นแบรนด์ที่มาจากประเทศอเมริกาค่ะ ซึ่งเขาก่อตั้งนะคะ โดยคุณทิฟฟานี่นะคะแมสสันในปี สองพันเก้า ค่ะ จุดเด่นของตัวนี้เลยนะคะ ที่เดียบอกไปก็คือเขาเนี่ยมีส่วนผสมของเรตินอลมาให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พร้อมส่วนประกอบนะคะที่เป็นพวก superfood ต่างๆเนี่ยผสมเข้ามาในหลอดนี้ด้วยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าตัว Drunk Elephant ตัวนี้เนี่ยที่เป็นตัว Retinol Cream ตัวนี้เนี่ยเขามีส่วนประกอบอะไรใส่มาบ้างนะคะ เดียจะคัดเฉพาะตัวเด่นๆหลักๆมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่าเอ๊ะมันจะเหมาะกับเราหรือเปล่านะคะ โดยหลักๆแล้วยืนพื้นเลยก็คืออย่างที่บอกก็คือวิตามิน A ซึ่งก็คือเจ้าตัวเรตินอลนี่เองค่ะ วิตามิน A หรือเจ้าตัวเรตินอลเนี่ยคุณสมบัติที่เดียก็บอกไปแล้วนะคะ ตอนต้นว่ามันช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยนะคะ บนใบหน้าของเราแล้วก็ลดพวกจุดด่างดำกระชับรูขุมขนทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเรียบเนียนยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดการเกิดสิวด้วย เพราะว่าเจ้าเรตินอลเนี่ยมันจะไปลดการแบบเกิดขึ้นของตัวน้ำมันซีบัมอะค่ะที่อยู่ใต้ผิวหนังของเราไม่ให้ผลิตเยอะเกินไป พอมันผลิตไม่เยอะเนี่ยมันก็คือไอตัวซีบัมจริงๆเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เวลามันไปผสมกับเจ้าแบคทีเรียไม่ดีบนใบที่มันอยู่บนใบหน้าของเราอะค่ะ ถ้ามันมีเยอะๆเนี่ยมันจะก่อให้เกิดสิวใช่ไหมคะ แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยมันจะไปลดการเกิดของไขมันซีบัมตัวนั้น มันก็เลยทำให้ลดการเกิดสิวได้ นอกจากนี้นะคะสำหรับคนที่มีรอยสิวอยู่แล้วนะคะ เจ้าตัวนี้ก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอย หรือว่ารอยสิวรอยด่างดำได้ด้วยค่ะ นี่ก็คือคุณสมบัติของเจ้าตัวเรตินอลหรือวิตามิน A ตัวนี้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ Drunk Elephant Retinol Cream ตัวนี้เนี่ยเขายังใส่พวกสาร antioxidant นะคะ มาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกวิตามินซีนะคะ แล้วก็พวกน้ำมันอะโวคาโด น้ำมันจากดอกเมล็ดคำฝอยนะคะ หรือว่าเป็นพวกน้ำมันมะกอกอะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งน้ำมันพวกนี้เขาจะมีวิตามิน E อยู่แล้วเนาะ ซึ่งวิตามิน E อ่ะทุกคนมันดีต่อผิวของเราอยู่แล้วค่ะ ช่วยบำรุงผิวของเราให้มีความชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยเรียบเนียน แล้วก็ดูมีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ ส่วนประกอบที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือเขาใส่เจ้าไนซียาไมด์เข้ามาด้วยนะคะในหลอดนี้ ซึ่งไนซียาไมด์นะคะเป็นส่วนประกอบที่ช่วยในเรื่องของการสร้างเกราะป้องกันผิวนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดความแข็งแรง แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดการระคายเคืองต่างๆของผิวนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ เจ้าไนซียาไมด์เนี่ยก็ยังช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยนะคะทำให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็กระจ่างใสได้ด้วยค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวไฮไลท์ตัวหนึ่งรองจากเจ้าตัว retinol เลยก็ว่าได้นะคะ ที่เขาใส่มาในหลอดนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะในตัว retinol cream ตัวนี้เนี่ยเขายังใส่พวก moisturizer ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไกลเซอรีนนะคะ หรือว่าเป็นพวกสารสกัดจากใบเคลนะคะ แล้วก็อีกหลายๆตัวมากเลยค่ะ ที่เป็นตัว moisturizer นะคะ ที่เขาใส่เพิ่มเข้ามาในหลอดนี้เนี่ยเรียกได้ว่าใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยนะคะ รอยเหี่ยวรอยย่น หรือว่าพวกจุดด่างดำต่างๆเนี่ยตัวนี้ช่วยได้เลยค่ะ ซึ่งราคาขายนะคะของตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีขายอยู่ที่ Sephora นะคะ เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่นำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะก็คือสามารถสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือจะไปที่ช็อป Sephora นะคะที่มีอยู่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป ก็จะสามารถที่จะซื้อตัวนี้ได้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยทาง Sephora เนี่ยเขาจะขายคู่กับตัว B Hydra Intensive Serum นะคะ มันจะมาแบบเป็นหลอดเล็กๆประมาณ สามมิลลิลิตร อะค่ะ คือคู่เนี่ยมันก็จะขายอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย กว่าบาทอะค่ะ ซึ่งไอตัวเซรั่มที่เขาให้มาค่ะ มันจะเป็นตัวเซรั่มที่สามารถที่จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราได้ในขณะที่เราใช้ตัว retinol cream ก็คือช่วยลดการระคายเคืองว่าง่ายๆนั่นแหละค่ะ เพราะว่าตัวนี้ใส่ retinol เนี่ยมาให้ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะนะคะ ด้วยความที่มันไม่ใช่เป็น retinol pure ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ มันก็จะมีส่วนผสมของพวก moisturizer พวกเอ่อ antioxidant อย่างที่เดียบอกไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยลดการระคายเคืองได้อยู่ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยที่เดียมารีวิวตัวนี้เนี่ยก็คือเดียเนี่ยใช้แล้วก็แบบเห็นผลนะคะ ตัวเนี้ยสังเกตนะคะ เดียใช้มาประมาณหนึ่งปีแล้วค่ะ หลอดเนี่ยมันยังเป็นสภาพนี้อยู่เลย คือแบบยังเต็มหลอดอยู่เลยอะมันใช้นิดเดียวเท่านั้นนะคะ เวลาใช้เดี๋ยวเดียจะสาธิตให้ดูนะคะ ว่าเวลาใช้เนี่ยใช้ยังไงเนาะ เอาละค่ะทีนี้นะคะ มาดูวิธีการใช้กัน เดี๋ยวเดียจะลองสาธิตให้ดูเลยนะคะ ว่าใช้ยังไงเนาะ อันนี้นะคะทุกคน เนี่ยเปิดฝามาเราใช้แค่ นี่นะคะ เราใช้แค่นี้นะคะ ใช้แค่นี้เท่านั้นนะคะ คือน้อยมาก ใช้น้อยมากจริงๆ มันเลยแบบเหลือเยอะเท่านี้ค่ะ แล้วเราก็จะผสมกับเจ้าตัวนี้ค่ะ ที่เดี๋ยวเคยรีวิวไปแล้วนะคะ มันจะเป็นตัว moisturizer นะคะ เป็น moisturizing lotion ก็คือมันจะช่วยความไอ้นี่ได้ค่ะ เดี๋ยวจะแบบใส่เข้าไปค่อนข้างเยอะเหมือนสามปั๊ม แล้วเดี๋ยวก็จะวอร์มครีมนะคะ โดยการที่จะแบบวนมันอย่างนี้ เดี๋ยวก็จะทาบนหน้าค่ะ นะคะทุกคน ประมาณนี้เลย ทาคอด้วยนะคะ อ่า แล้วเราก็จะนวดนะคะ วนไป เนี่ยค่ะทาให้ทั่วใบหน้านะคะ ยกเว้นรอบดวงตาเอาไว้นะคะ จนเนื้อครีมนะคะ ซึมแบบ ซึม เรียบร้อยนะคะ ก็ จบเสร็จสิ้นค่ะ อันนี้คือถ้าทาตอนกลางคืนเราก็สามารถที่จะแบบนอนได้เลยไม่ต้องทาครีมกันแดดเนาะ แต่ถ้าทาตอนกลางวันเดียไม่แนะนำนะคะ แนะนำให้ทาตอนกลางคืนดีกว่าค่ะเดียจะใช้แค่สัปดาห์ละสองครั้งเท่านั้นนะคะ คือไม่ได้ใช้ทุกวัน และวิธีการใช้ของเดียก็คือจะใช้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดสมมุติไอตัว retinol cream เนี่ยมันค่อนข้างไวต่อแสงแดด เวลาถ้าเกิดเราทา retinol cream ในตอนกลางวัน เราจะต้องโบ๊ะตัวครีมกันแดดเพื่อปกป้องผิวของเรานะคะ คือคืนเดียวที่ทาคืนแรกเนี่ยตื่นเช้ามาคือเห็นได้เลยว่าหน้ามันแบบดูฟูอิ่มแล้วแบบเนียนอะมันเนียนและยิ่งถ้าเราใช้ต่อเนื่องกันตอนนี้เดียใช้ต่อเนื่องกันประมาณปีหนึ่งแล้วว่าผิวหน้าค่อยๆดีขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นแล้วใช้ไม่เปลืองเลยนะคะ สองพันแปดร้อย คุ้มมากนี่ปีหนึ่งมันยังแบบเหลือเต็มหลอดขนาดนี้นะคะทุกคนใช้คุ้มมากจริงๆเพียงแค่สัปดาห์ละสองครั้งคือจริงๆถามว่าใช้ทุกวันได้ไหมมันก็ใช้ทุกวันได้แหละแต่เดียมองว่าไม่จำเป็นก็คือสำหรับตัวเดียเดียไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนอกจากริ้วรอยสิว ที่มันแบบทิ้งเอาไว้เนิ่นนานแล้วมันก็ยังแบบมีรอยอยู่จากรอยใหญ่ขึ้นมันก็เล็กลงเล็กลงเล็กลงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เนี่ยก็จะมีริ้วรอยก็คือด้วยความที่เราเนี่ยอายุสามสิบบวกแล้วนะคะมันก็จะมีริ้วรอยตามวัยที่เกิดขึ้นกับเรานะคะอันนี้เป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะคะและด้วยความที่เราไม่ได้โบท็อกหน้าไม่ได้ฉีดฟิลเลอร์อะไรทั้งนั้นมันก็เลยจะทำให้แบบว่าหาตัวช่วยในเรื่องของครีมนิดนึงค่ะที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยตัวนี้ถ้าใครอยู่ในวัยสามสิบบวกนะคะเดียก็แนะนำว่าสามารถที่จะหาซื้อมาใช้ได้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาริ้วรอยก่อนวัยก็ตามหรือคนที่มีอายุสามสิบบวกแล้วไม่อยากให้แบบหน้าเหี่ยวย่นนะคะอยากหรือว่าปัญหารูขุมขนกว้างนี่ก็เป็นกันหลายคนคือเวลาถ้ามีรูขุมขนกว้างแต่งหน้าไปเนี่ยจะไม่เนียนเนาะมันจะแบบดูไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าแก้ปัญหารูขุมขนได้ตัวนี้ก็ช่วยได้เลยค่ะมันก็จะช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนค่ะนี่แหละค่ะข้อดีของเจ้าตัว Retinol Cream นะคะซึ่งวันนี้เดียก็ซื้อมาใช้เองนะคะแล้วก็รีวิวเองนะคะไม่มีสปอนเซอร์เหมือนเช่นเคยค่ะอันนี้ก็คืออะไรอันไหนดีก็คือจะเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะคะได้เป็นตัวเลือกเนาะเผื่อแบบใครกำลังมองหาว่าแบบเอ้ยฉันจะใช้ Retinol Cream แบบไหนดีอะไรเงี้ยค่ะแต่นะคะข้อควรระวังอย่างที่เดียบอกนะคะว่าใครที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายอยู่แล้วหรือเป็นเป็นปัญหาผิวที่แบบใช้ดีหรือไม่ใช้ดีเนี่ยควรที่จะปรึกษาคุณหมอนะคะหรือว่าแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังก่อนใช้นะคะไม่ควรที่จะไปซื้อใช้เองโดยสุ่มสี่สุ่มห้านะคะหน้าอาจจะแบบพังขึ้นมาแล้วก็คือบางคนใช้ไม่เป็นนะคะแบบบีบออกมาเยอะๆแล้วทาทั่วหน้าโอ้โหคุณหน้าอาจจะแบบเยินได้นะคะคือถ้าใช้ในปริมาณที่เหมาะสมและใช้อย่างถูกวิธีเนี่ยมันจะเห็นผลดี ได้พอสมควรเลยค่ะ ก็ใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่ลดเลือนริ้วรอยอยู่เดี๋ยวก็แนะนำตัวนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะสำหรับทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดียก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับ อี พี หน้าเดียจะมารีวิวอะไรให้ทุกคนฟังอีกนะคะ ก็รอติดตามกันได้เลยค่ะใน Nadia Channel นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย